Yo, okay. 现在很危险，要要警告你，怎么不知道？拜托别再多给我刺激，我慌。
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาเจอพีค Wonderpeach กันอีกแล้วค่ะ คลิปวันนี้นะคะ นอกจากจะมาแต่งหน้า how to ตามชื่อคลิปนะคะ เราจะมาแต่งตรุษจีนรับอั่งเปากันแบบเก๋ๆนะคะ เพราะว่าเราไปเห็นสไตล์นี้มาที่เขาแชร์กันอย่างแพร่หลายว่าแบบแต่งหน้าแบบนางฟ้าร้องไห้ มีน้ำตรงน้ำตาอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกแบบเออ เป็นลุคลุคที่แบบกิ๊บเก๋ดีมากนะคะ วันนี้ก็จะมาแต่งลุคนั้นให้ชมกัน แล้วก็ไหนๆวันนี้เนี่ยเราก็ถ่ายคลิป how to แล้วใช่ไหมก็เลยคิดว่าจะมาแชร์ทิปแล้วก็เทคนิคแล้วก็วิธีการนะคะในการที่จะทำคลิปออกมาคลิปหนึ่งเนาะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยเราเห็นน้องๆเดี๋ยวนี้ก็อยากจะเป็น beauty influencer beauty YouTuber อยากจะเป็นบตบกกันอะไรอย่างนี้นะคะ พี่ก็เลยจะมาแชร์กันว่าเราจะเริ่มยังไงได้บ้าง หนูควรจะแบบเริ่มสตาร์ทจากอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่อะไรอย่างเงี้ย มีแบบมี guideline ให้นะคะ การจะทำคลิปคลิปหนึ่งนะคะ หรือว่าเล่าเรื่องหรือว่าทำรีวิวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย อย่างแรกเลยเราต้องมีสินค้าหรือว่าสิ่งที่เราจะจะรีวิว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกการใช้บริการหรือว่าแบบผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะคะ คือพี่ต้องบอกเลยว่าเราเริ่มต้นมาจากการซื้อเองทั้งหมดนะคะ ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆ ทุกอย่างซื้อเองหมด ไม่ว่าจะเป็นของถูกของแพง บางอย่างก็คือค่อยๆเก็บตังค์สะสมกันไปนะคะ แล้วก็ซื้อ คือพี่มองว่าไม่ว่าจะเป็นของถูกหรือว่าของแพงนะคะ ก็สามารถนำมารีวิวได้เช่นกัน แล้วก็ไม่ได้จำเป็นเลยว่ารีวิวของแพงแล้วคนจะดูเยอะ รีวิวของถูกแล้วคนจะไม่ดูนะคะ ดังนั้นอย่างแรกที่ต้องมีก็คือของที่เราจะใช้รีวิวนะ step ที่สองนะคะ นั่นก็คือการถ่ายทำนั่นเองทุกคน การถ่ายหมูยิ่งใหญ่มาก รู้สึกแบบ feel production ไม่จริงเลย คือเราสามารถเริ่มต้นได้ด้วยกล้องหนึ่งตัว แล้วก็มือถือหนึ่งเครื่องก็สามารถตัดคลิปนะคะ แล้วก็อัปโหลดลงได้เลย หรือว่าใครที่จะอัปเกรดพัฒนาหน่อยก็จะมีไฟมีอุปกรณ์อะไรต่างๆนะคะทำให้การถ่ายสวยอย่างแรกเลยก็คือแสงค่ะทุกคน แสงมีแสงมันจะชัดมันจะเคลียร์มันจะเห็นทั้งหมดนะคะ โดยอย่างยิ่งพีชใช้แสงธรรมชาติจะเป็นส่วนใหญ่แต่ใช้แสงไฟจากหลอดไฟก็ไม่ได้ผิดนะคะ สามารถใช้ได้เช่นกัน อย่างที่พี่นั่งอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นโต๊ะใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็จะหันหน้าไปทางหน้าต่าง แล้วก็ให้แสงเนี่ยเข้ามาที่ตัวเราเต็มๆเลยนะคะ หรือว่าจะใช้ไฟที่เป็นไฟแบบว่าแนะนำเป็น แอล อี ดี นะคะ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยร้อน พี่ก็จะมีทั้งแบบที่เป็นหลอด แอล อี ดี มีทั้งไฟที่เป็น octa นะคะ แล้วก็มีทั้งแบบขาคู่ ring light เราก็มีนะคะ คือจริงๆเรียกได้ว่ามีไฟแทบจะทุกแบบที่แบบใช้งานได้แล้ว อันนี้ก็ลองไปเลือกให้เหมาะกับสภาพห้องของเรานะ บางคนพื้นที่น้อย บางคนพื้นที่ใหญ่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เอาที่เหมาะสมแล้วกัน แล้วก็ลองจัดแสง คือวิธีการเรียนจัดแสงอันนี้ไปเรียนได้ใน Google เลยค่ะ เพราะว่ามี คลิปสอนมีคนสอนเยอะมากนะคะ แล้วอย่างต่อมานะคะ นอกจากหาแสงหน้าและหาสถานที่ได้แล้ว หาอุปกรณ์ในการถ่ายก่อนค่ะ วันนี้นะคะพีทลองกล้องตัวใหม่ด้วยนะ คือเราสามารถใช้มือถือได้แหละไอ้นี่ I get I know แต่ว่าบางครั้งเนี่ยความคมชัดหรือว่ามิติที่ได้หรือว่าสีที่มันตรงหรือว่าเรื่องของรายละเอียดอะไรต่างๆอะค่ะ กล้องที่เป็นกล้องแบบกล้องจริงจังเนี่ยสามารถทำให้ได้ดีมากกว่าเนาะเราก็ไม่ต้องแบบว่าใช้มือถือถ่ายอยู่เนอะไหมเดี๋ยวใครโทรมาแล้วเดี๋ยวมันตัดคือมันวุ่นวายมากซิสการมีกล้องดีๆสักตัวหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยถ่ายงานออกมาได้อย่างมีคุณภาพมากๆเลย วันนี้พีทลองใช้กล้องตัวใหม่นะคะ นั่นก็คือ Canon EOS M ห้าสิบ Mark ทู นะคะ เป็นกล้องที่พีทเคยใช้ตัว Mark วันของเขามาแล้ว แล้วตอนนี้เนี่ยนางแบบออกมาใหม่นะคะ เป็นกล้องตัวใหม่ที่เป็น Mark ทู ขึ้นมา เราก็แบบเออ มันต้องดีขึ้นมาแน่นอนนะคะ แล้วพีทลองใช้แล้วชอบมากๆ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ว่ากล้องตัวนี้เนี่ยทำให้เราชอบได้ยังไง แล้วมีความรู้สึกโอเคมากน้อยแค่ไหน ถ่ายทำเสร็จแล้วเดี๋ยวพีชจะมาแนะนำโปรแกรมตัดต่อต่างๆที่เราใช้นะคะ ทั้งในมือถือแล้วก็ในคอมพิวเตอร์เลยเพื่อความสะดวกของทุกคนนะคะ เอาเป็นว่าเกริ่นกันแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันเลยค่ะ เปลี่ยนชุดแล้วค่ะ อย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องมี prop ที่จัดเต็มนะคะ เพื่อความอินในแต่ละลุคที่ทำไปเนี่ยพีตั้งใจจริงจังนะคะ ชุดนี้ก็เพิ่งซื้อมาส่งเมื่อกี้เลย แล้วก็มาถ่ายคลิปทุกคนชมกันนะคะ เราก็จะเริ่มที่ถอดแว่นก่อนนะแม่ใส่คอนแทคเลนส์ก่อนเลยนะคะ คอนแทคเลนส์นะคะ วันนี้จะใช้รุ่นนี้นะคะทุกคน อ่ะเป็นของเกาหลีนะจ๊ะ สี brown นี่แหละค่ะที่ทำให้ดิฉันรัก Canon มากๆ กล้องใหญ่ที่ใช้ถ่ายคลิปปกติก็คือ Canon ด้วยนะคะนี่กล้องตัวเล็กนี้กะว่าแบบพกพาเลยทุกคน เพราะว่าสีมันตรงมันชัดแล้วมันจริงคือแบบภาพใสมากชอบมาก แล้วคนถ่ายวิดีโอเนี่ยจะเข้าใจเลยว่าปัญหาอย่างหนึ่งคือเรื่องของโฟกัส คือถ้าเราแบบไม่ได้สังเกตหรืออะไรเงี้ยบางทีหลุดโฟกัส อ้าวถ่ายมาครบจบแล้วนะคะ ตัวนี้ระบบโฟกัสดีมาก พี่ชอบความแบบเนี่ยให้ดูแบบเอ้ยนางตามไปตลอด นางตามไปตลอด ปิด เปิด อ่ะนางก็เจอเรา ปิด เปิด นางก็เจอเราเหมือนเดิมอันนี้คือแบบ เฮ้ย มันทำให้เรารู้สึกว่าอ้าตามฉันอยู่หรอ อะไรอย่างเงี้ย คือภาพไม่หลุดโฟกัส เวลาเราถ่ายอะไรเงี้ย กล้องยังโฟกัสที่เราไม่ได้ไปโฟกัสมือหรือกระจกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้ค่ะเขามีระบบ auto focus ตรวจจับดวงตาเลย ก็คือ Eye Detection เอ เอฟ นะคะ ทำให้แบบมันโฟกัสกับดวงตาเราเวลาที่เราถ่ายก็จะแบบไม่หลุดโฟกัสไปมานะคะ นี่พี่แบบชอบมากเลยอะไปแต่งหน้าดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะ พี่จะใช้ base ตัวนี้ก่อน อันนี้ของลีจอง โอ้ ของก็โฟกัส หน้าเราก็โฟกัส รองพื้นวันนี้นะคะ ก็จะใช้ชูเอมูระนะคะ Unlimited Glow Foundation นะคะ ใช้สีเบอร์ หกห้าสี่ นะคะทุกคน สวยงามนะคะ คอนซีลเลอร์ต่อเลยนะคะ สีคัสตาร์ด แล้วก็เติมความสว่างด้วย เน็กซ์ นิดหนึ่งนะคะอันนี้เบอร์ เบอร์อะไรนะ เบอร์สี่ แล้วเราก็จะตามด้วยแป้งฝุ่นเลยนะคะอันนี้เราก็จะตบเซตไปเลย เพราะเดี๋ยววันนี้มีไปถ่ายรูปข้างนอกด้วยก็เลยอยากได้ความแบบติดทนนิดนึงนะคะ เซตแป้งฝุ่นทั่วใบหน้าเลยค่ะ ลุคนี้นะคะ key ของเขาคือความแบบจมูกแดง แก้มแดง ตาแดงแบบร้องไห้อะไรอย่างนี้ เราก็เลยจะต้องปัดเข้าไปก่อนเพิ่มความแดงให้กับหน้าก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวถ้าตามาแล้วตรงอื่นแดงอีกนี่มันจะแดงเกินไปนะ เราจะใช้ blush on นะคะ อันนี้ของซีจันเบอร์ศูนย์เจ็ดนะคะ เอาประมาณนี้ เราจะปัดช่วงหางตาตรงนี้นะคะ แล้วก็ลงมาเรื่อยๆ ลง bronzer เพิ่มมิติกันก่อนเลยนะคะ จะใช้ของ Style by And นะคะ เขียนอายไลเนอร์นะคะ โดยเขียนลากหางยาวออกไปนิดนึงให้มันดูตกๆแบบเศร้าๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยอายแชโดว์นะคะ สีน้ำตาลอาจจะมีน้ำตาลเข้มนิดนึงลงช่วงขอบตาล่างให้มันเชื่อมกันนะคะ ก็จะได้ตาที่ดูโตขึ้นค่ะ จากนั้นก็ปัดมาสคาร่ารัวๆต่อเลยค่ะ เอาแบบให้ฟูข้างบนแน่นๆอันลุคตาโดยรวมนะคะ วันนี้พี่ก็ทำให้มันเข้มขึ้นมันดูหมวยขึ้นนะคะ แต่ว่าเรายังคงคอนเซปต์น้ำตากากเพชรของเราอยู่ เพราะว่าจะร้องไห้ทั้งทีระดับพี่ก็คือน้ำตาต้องกากเพชรแล้วนะคะ เราจะใช้สิ่งนี้ค่ะทุกคน Cover เอฟ เอ็กซ์ Glitter Drop นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแบบ Glitter ที่แน่นมาก ให้ดู ให้ดูความความปัง พุ่งพุ่งสุดๆ ให้เรายิ้มนะคะ แล้วก็จะมี dolly ใช่ปะเราจะแตะลงบนจุดสูงสุดของ dolly กลึงกลางตาเลยนะคะ วันนี้ปากก็ขอแดงนิดนึงเพราะว่าไหนๆเราก็แบบแต่งตัวตรุษจีนแล้วนะคะ ก็ตัวนี้ใช้ MAC Powder Kiss Liquid Lip Color สี MAC Match สีแบบ แล้วก็ตามด้วยจองแซมมุนนะคะ เพิ่มความฉ่ำด้วย Tint Oil ของ โฟร์ ยู ทู เลยตัวนี้สีใหม่ ไอเป็นลิปรุ่นใหม่นะคะ เบอร์สิบสอง แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นลุคต้อนรับตรุษจีนนะคะอมวยแบบมีน้ำตาเป็น glitter อ๋อเก๋ไปอีก ลุคนี้ก็มาแต่งให้ชมกันแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนออกไปข้างนอกกันด้วยนะ ไปไหนๆก็แต่งตัวจัดเต็มแล้วเนาะชุดก็เพิ่งซื้อไหนก็ขอถ่ายรูปนิดนึงนะคะ จะพาไปเที่ยว Dragon Town เดี๋ยวจะไปหามุมถ่ายรูปเก๋ๆชิคๆแล้วก็ถ่ายคลิปมา insert กับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ คือถ้าเราแบบมีเวลาแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ สมมติเราไปเที่ยวเราไป vlog อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ว่าการที่เราแบบนำฟุตจากหลายๆจุดอะมารวมกันก็ทำให้คลิปเนี้ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะ นอกจากแต่งหน้าแล้ว เราก็จะมี insert รุ่นเครื่องสำอางแล้วนะคะ ก็อาจจะมีแบบโซน outdoor บ้างให้เห็นว่าแบบแสงธรรมชาติแบบชีวิตจริงๆการแต่งหน้าแล้วใช้ลุคนี้จริงๆอ่ะมันเป็นยังไงไม่ได้สวยแค่แบบว่าอยู่ที่บ้านอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันนะคะ แต่ก่อนที่จะออกไปข้างนอกนะคะ ขอมาถ่าย TikTok กันนิดนึง เพราะว่ากล้องตัวนี้นะคะ Canon EOS M ห้าสิบ Mark ทู เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอเป็นแนวตั้งได้แล้วนะคะ ก่อนที่พี่จะแต่งหน้าพี่ก็ถ่ายไปแล้วหนึ่งรอบ เดี๋ยวเราจะ flip กล้องเป็นแนวตั้งแล้วก็ถ่ายอีกหนึ่งรอบนะคะ เอาไปรวมกันก็เป็นคลิปลง TikTok ได้เลย คือจะบอกว่ามันสะดวกมากๆนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้ใครๆหลายคนก็จะชอบเป็น ไอ จี ที วี เนาะหรือว่าเป็น TikTok อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ กล้องตัวนี้ก็จะให้ภาพที่คุณภาพแบบดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็สีชัดสีตรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า TikTok จะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ
Yeah. Yeah. Whoa. I'm so pretty and he like that. When he beat it up, he deep inside that kitty cat. Kitty cat, losing focus, she's like Fetty Wap. Now where he at? Cause I'm trying to make a
A B C D E F G.
ฮัลโหลเธอ เธอมีเจ้าของด้วย เราไปแล้วนะ บาย อืม วันนี้นะคะร้อนมากแต่ว่า happy มากค่ะ เพราะว่ารูปสวยมากจะมามีรูปพร้อมลงโซเชียลแบบสิบวันรวดแน่นอนเออคือแบบ happy ประทับใจมากเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาแต่งหน้าลุคนี้ให้ชมกันด้วยนะคะ ก็เป็นลุคต้อนรับตรุษจีนกันไปเลย แล้วก็พาออกไปนอกสถานที่กันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะมาเม้าท์มอยถึงกล้องใหม่ที่กำลังใช้กันอยู่ด้วยนะคะ อินมากๆทุกคนอินมากรูปที่ลงโซเชียลไปเหล่านี้คือใช้กล้องตัวนี้ถ่ายเลยอ่ามารีวิวกล้องแล้วก็เลนส์นิดนึงนะคะ คือเลนส์ kit เนี่ยทำออกมาได้ดีแล้วมีหลายรูปที่ถ่ายจากเลนส์ kit ออกมาก็สวยงาม แล้วก็ในวิดีโอเนี่ยเราสามารถซูมเข้าซูมออกได้ทำให้มันสะดวกในการใช้งานนะคะ แต่ถ้าสมมติไป vlog หรือว่าถ้าใครไปเน้นสายถ่ายรูปเพิ่มขึ้นมาเนี่ยอยากให้รูปมันมีมิติมากขึ้นก็ลองเปลี่ยนเลนส์ดูนะคะ ค่า f อย่าง สามสิบสองเนี่ยสามสิบสองมิล f หนึ่งจุดสี่ คือละลายสวยมาก ภาพออกมาแบบมิติดีมากๆเลยนะคะ เทียบเท่ากับกล้องใหญ่ที่พีชมีได้เลย มันอาจจะต่างกันในเรื่องแบบ อีกนิดนึงอะแต่พีชว่าแค่นี้สำหรับสาย beauty อย่างเราตอนนี้มันเพียงพอแล้วนะคะ กล้องตัวนี้นะคะพีชให้เขาเป็นแบบจิ๋วแต่แจ๋วครบครันความต้องการของบตบกยทบแห่งประเทศไทยเลยจริงๆ คือมันมีความแบบสีสัน skin tone อะไรทำออกมาได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ความไวในการโฟกัสที่ถูกอกถูกใจเจมากในการถ่ายคลิปวิดีโอเราจะแบบอันหน้าหนึ่งอันหน้าสองอันเออโพสไปมาอะไรเงี้ยคือกล้องแบบแทบจะไม่หลุดโฟกัสเลย แล้วก็ตัวนี้สามารถถ่าย โฟร์ เค ได้ด้วยที่สำคัญคือสามารถถ่ายแบบแนวตั้งได้นะคะนี่ก็เหมาะมากๆสำหรับใครที่ชอบทำคลิปแบบแนวตั้งคิดว่าทำออกมาได้แบบดีมากๆเลยเราได้คลิปที่มีคุณภาพมีมิติกว่ากล้องถ่ายรูปที่เป็นมือถือนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถทำการเชื่อมต่อไลฟ์สดผ่านกล้องได้ด้วยนะคะก็ถ้าใครที่เป็นสายไลฟ์สดเนี่ยก็ต้องแบบชอบมากๆเข้าไปอีกเพราะว่าภาพที่เราไลฟ์ออกไปอะค่ะมันก็จะสวยงามแล้วก็มีมิติมากขึ้นเนาะไม่เหมือนกับการใช้กล้องมือถือนะกล้องถ่ายรูปมันก็จะแบบ beyond ยิ่งกว่าเราเปลี่ยนเลนส์ได้ด้วยจะเอาหลังเบลอหลังละลายแค่ไหนนะคะก็ชับทำได้ทำได้เช่นกันตัวนี้ก็เสียบไมค์ได้นะคะแล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะมีสายต่อตรงนี้เรียบร้อยทุกอย่างก็คือพี่ว่าตอบโจทย์ความต้องการมี viewfinder อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะใครที่แบบเป็นมือใหม่อยากมีกล้องตัวนี้คือคุ้มค่าคุ้มราคามากๆพีชชอบมากกล้องตัวใหม่ที่พีชกำลัง enjoy มากๆเลยนะคะใครที่แบบกำลังมองหากล้องสำหรับการทำงานวิดีโองานถ่ายรูปนะคะหรือจริงๆแค่ไปเที่ยวไป vlog เป็นกล้องมีติดตัวไว้สักหนึ่งตัวที่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้อันนี้เป็นอะไรที่แบบน่าลองแล้วก็น่ามีไว้ครอบครองมากๆเลยนะจ๊ะ สำหรับโปรแกรมนะคะที่พีชใช้ตัดต่อคลิปเนี่ยมี สอง โปรแกรมเนาะตัวโปรแกรมแรกเราจะทำกันในมือถือเลยนะคะ ชื่อว่า Velo นั่นเองเป็นโปรแกรมฟรี แล้วก็ทำได้แบบหลากหลายมากๆนะคะพี่ชอบนำมาตัดคลิป TikTok หรือว่าคลิปที่จะลง ไอ จี ที วี อย่างเงี้ยเพื่อความสะดวกความง่ายแล้วก็สามารถทำผ่านมือถือได้เลย แต่ถ้าเป็นคลิปที่จริงจังซีเรียสนิดนึงแบบเออเขาเรียกอะไร footage ค่อนข้างเยอะนะคะ เราใช้โปรแกรมในคอมพิวเตอร์พีชใช้ MacBook นะคะ ดังนั้นมันก็จะมี Final Cut Pro นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายมากๆแบบมากๆจริงๆ พี่ก็ทำการเล่าเรียนศึกษาผ่าน Google นะคะ Google สอนการตัดต่อวิดีโอให้ Wonder เอง อันนี้ก็ลองไปฝึกตามกันดูได้นะคะ คือพี่รู้สึกว่าของอย่างเงี้ยมันถ้าใครไม่เป็นเลย มันต้องเริ่มจากการลองทำแล้วก็ฝึกฝึกฝึกไปเรื่อยๆ เราก็จะเขาเรียกนะ เก่งขึ้นเร็วขึ้นถนัดขึ้นนะคะ พี่ก็จบบัญชีบริหารมานะทุกคนไม่ใช่จบตัดต่อ ตัดต่อได้ขนาดนี้ก็ถือว่าประทับใจตัวเองมากแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จัดเต็มกันให้เลยทั้งพาไป vlog แต่งหน้าให้ชมแล้วก็รีวิวกล้องด้วยรวมถึงแนะนำน้องๆมือใหม่ที่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ใครที่มีปัญหาคำถามสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้เจวันเดอร์ต้องขอตัวลาทุกคนไปแล้วนะคะ เสียงหมดแล้วเหนื่อยมากขอไปหาอะไรกินก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันได้ใหม่คลิปหน้า ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไปแล้ว bye.